ใส่รองเท้าไปซื้ออกไก่กันครับทุกคน
ก่อนจะไปเที่ยวต้องทำยังไงครับ
ก่อนจะออกข้างนอกเราต้องใส่รองเท้าก่อนนะครับ
น้องหล่อจังแต่มีเย้
ใส่เข้าแล้วมันคือเป็นแปลกๆครับพ่อ โอ้ยเบิ่งทรงแล้วบ่ถนัดเด้นี่พ่อ อึบ
ว้าว
ล้อหมุนเลยพ่อหิวอกไก่ต้มแล้ว
ฉัน
เดี๋ยวบ๊าบ๊าไปซื้ออกไก่ในโลตัสให้นะ คอยแป๊บนึงนะ
นึกว่าแม่นสิได้ลงไปนำเนาะ ลาทานในรถก็ได้เฝ้าไปเฝ้ามาเด้อครับ ใกล้สิมาไปนอ
วันนี้อกไก่ไม่สวยเลยได้ไปหนึ่งชิ้นนะครับทุกคน
ได้ยินเสียงสงสัยสิมาแล้ว เย้พอมาแล้วครับ
ยิ้มหวานเชียว โอ้โหครัว
วันนี้นำเสนอเมนูต้มอกไก่ใส่ฟักทองครับทุกคน
โอ้โห ซิง
ในระหว่างรออกไก่ต้มเราก็ได้มาวิ่งเล่นกันนะครับทุกคน ได้เวลาทานข้าวแล้วครับ
ในที่สุดสิ่งที่รอคอยก็มาถึง มากินข้าวแลงนำกันเด้อครับ
โอ้ มัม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 ยำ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 
หลังจากกินข้าวเสร็จก็ได้เวลามาปล่อยพลังก่อนนอนครับทุกคน ขอบพระคุณทุกการรับชมรับฟังคลิปจนจบนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย